สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้แนวจะมาสาธิตการทำเต้าหู้ปรุงรสค่ะ ก็เป็นอาหารว่างอีกจานหนึ่งนะคะของไทยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไปเจอมาจากในตำราหนังสือที่บ้านอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเต้าหู้ปรุงรสนะคะ อย่างแรกเลยคือเต้าหู้นะคะ เป็นเต้าหู้ขาวจะเป็นแบบชนิดแข็งหรือชนิด ที่เป็นแผ่นงั้นก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาบี้หรือสับละเอียดนะคะ หมูสับค่ะ กุ้งนะคะ ล้างแกะเปลือกชักไส้ผ่าท้องชักไส้ดำๆออกให้หมดนะคะ แล้วก็สับหยาบๆนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ไก่ค่ะ แป้งสาลี น้ำตาลทราย เกลือ พริกไทย ส่วนนี้จะเป็นแป้งชุบทอดนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันหมู หรือจะเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะสับส่วนผสมเนี่ยให้รวมกันก่อนนะคะ ก็เอา กุ้งมานะคะ เพราะอย่างอื่นค่อนข้างจะ ละเอียดแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากเราเอาตัวเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ขาวแล้วก็หมูสับกุ้งเนี่ยสับรวมกันหมดแล้วเนี่ย เราเอามาใส่อ่างผสมเลยค่ะ เราจะนวดอีกทีหนึ่งนะคะ ในอ่างผสมเนี่ยนะคะ ก็เอาไข่ไก่นะคะ แล้วก็แป้งสาลี ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ พริกไทย จากนั้นก็นวดเลยค่ะ เราก็จะนวดอย่างนี้ประมาณ 8-10 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมมันเหนียวตัวขึ้นมานะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงช่วงนี้ก็คือเอาสักนิดหนึ่งนะคะ ตักสักช้อนหนึ่งหรืออะไร แล้วก็แปะหน้าที่กระทะดูก็ได้นะคะ ชิม ว่าเค็มพอหรือยัง หรือว่าอยากใส่หวานอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะนวดไปอย่างที่บอกนะคะ ประมาณ 8-10 นาทีเนี่ยนะคะ ให้มันเหนียวตัวนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาใส่พิมพ์แล้วนึ่งกันค่ะ ค่ะจากที่เรานวดส่วนผสมนะคะประมาณ10นาทีได้นะคะเราก็ พอให้มันเหนียวเหนียวตัวนะคะ ก็มาเทใส่พิมพ์จะเป็นพิมพ์ลักษณะสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ได้นะคะคือจุดประสงค์คือเราต้องการนึ่งให้สุกแล้วเดี๋ยวเราต้องมาตัด อีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็คือใส่เพื่อที่จะนึ่งสุกก่อนตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะเราเตรียมตัว ยก ขึ้นนึ่งได้เลย ก็เช็ดน้ำออกทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนึ่งสุกแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะระหว่างที่เรารอตัว เต้าหู้เราเย็นตัวเนี่ยนะคะระหว่างนี้เรามาผสมแป้งที่เราจะชุบทอดก่อนดีกว่านะคะก็มีแป้งสาลีนะคะ แล้วก็ น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะถ้ามีน้ำมันหมูก็ใช้น้ำมันหมูนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะผสมลงไป เนี่ยนะคะดู เอาให้เวลา ให้มันเคลือบนิ้วอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ได้นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปชุบตัวเต้าหู้ทอดกันค่ะ ค่ะตอนนี้ตัวเต้าหู้เราก็เย็นตัวแล้วนะคะเราก็จะมาตัดให้เป็นทรงที่เราชอบนะคะวันนี้เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เดี๋ยวเราชุบแป้งแล้วก็ทอดเลยคุณผู้ชมอยากตัดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะอันนี้บอกแล้วไม่มีข้อจำกัดนะคะไม่ว่าจะเป็น ความ ชิ้นใหญ่เล็กแค่ไหน หรือว่าจะทรงรูปทรงอะไรก็ สามารถ เนี่ยนะคะแล้วเราก็ชุบแป้งเอาลงไว้ทอด ค่ะเดี๋ยวรออาจจะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวตอนที่มันได้ที่แล้วกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเต้าหู้ปรุงรสเราก็ ทานกับน้ำจิ้มนะคะจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยหรือว่า ตัวน้ำจิ้มซอสพริกก็ได้นะคะได้เหมือนกันจะวางเสิร์ฟไปด้วยกันเลยก็ได้ นี่นะคะก็ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะไงคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะเข้าไปดูอัตราส่วนได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ